สบายดีน้ำท่วม
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่ราชธานีอโศกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ วันนี้วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้นะคะดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปดูคุ้มตะวันออกกันนะคะว่าณระดับน้ำที่สูงจนหลายคนบอกว่าโอ้ได้ข่าวมาว่ามิดหลังคาเนี่ยระดับน้ำจะเป็นอย่างไรกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ
มาจากท้องฟ้า ไหลลงมาจากที่สูง ลงต่ำ
บริเวณนี้คือแก้งติดรามนะคะ แล้วก็จะมีบ้านบ้านกิ่งรักค่ะ บ้านกิ่งรักตอนนี้น้ำท่วมเข้าไปทั้งหมดแล้วนะคะ ด้านนี้ก็เป็นเฮือนตลาดค่ะ
มีสิ่งใด
เฮือนตลาดซึ่งจะเป็นหม่องสมุนไพร แล้วก็หม่องแพ็คยา เป็นโรงงานผลิตยาด้วยนะคะ โรงงานน้ำดื่มด้วย หลายหลายโรงงาน วิสาหกิจชุมชนของเราถูกน้ำท่วมหมดแล้วค่ะ แต่นี้เรามาที่คุ้ม คุ้มตะวันออกกันนะคะ โอ้โห ยอดฉำฉาต้นนี้ดิฉันก็เมื่อก่อนก็เดินบ่อยค่ะ เดินผ่านบ่อยก็จะอยู่สูงค่ะ
ความเป็นไป แห่งสาย
ตอนนี้เรามาอยู่เหมือนใต้ร่มฉำฉาเลยนะคะ
คือความเป็นมาแห่ง
ใกล้เลยค่ะ แต่ทีนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่า
ครั้งต้อง
จะมีสายไฟ ห้อยระยงระยาง
ครั้งต้องปล่อยให้มัน
แต่ว่าก็ เบาใจนิดนึงค่ะ เพราะว่าการไฟฟ้า ได้ได้ตัดไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่แหละสายน้ำถูกกันถูกขวางก็จะไป สุดแรงนี่แหละสายน้ำอ่อนโยน
บ้านช่างคณิตค่ะ นี่คือบ้านช่างคณิตนะคะ ไทยเทิดธรรม อยู่บ้านไหมเนี่ย เห็นไม่เห็นเรือไปว่าไม่อยู่บ้านค่ะ ก็คือมาจากบ้านคำกลางนะคะ
ที่ให้บทเรียนแก่คน
ค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะ ข้ามไปที่คุ้มเฟสสองนะคะ นี่ก็จะเป็นบ้านเกาะของยายหยุยค่ะ ขวามือนี้ก็เป็นบ้านของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านซึ้งบุญนะคะ
คือความเป็นไปแห่งสายน้ำ คือความเป็นมา
มาถึงคุ้มเฟสสองแล้วค่ะ
แห่ง
อากาศวันนี้อากาศ
บางครั้งต้องกันเอาไว้
เริ่มเริ่มเย็นลงนะคะ เริ่มเย็นลง
บางครั้งต้องปล่อยให้มันไหล
ออกออกขวาเนาะออกไปทาง
นี่แหละสายน้
บ้านเทียนเพชรพลังฟ้าค่ะ
ำจะไป
อุตส่าห์นะคะ อุตส่าห์เอาจักรยานแขวนไว้นะคะ
นี่แหละสายน้ำอ่อนโยนแต่แล้วกลับโหดร้ายน้ำเอ่ย ขอบคุณที่ให้บทเรียนแก่คน
วันนี้ตอนเช้าเอ่ออุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ <laughs> ประมาณ ยี่สิบสาม องศานะคะ ช่วงเช้ามืด อากาศเริ่มเริ่มเย็นลง โอ้ มีผักบุ้งหนึ่งยอด อุตส่าห์มีชีวิตเกิดขึ้นมา
สร้างกำแพงกัน
บ้านแม่พรค่ะซึ่งเป็นบ้านคุณแม่หมอกล้องนะคะ ก็ยังอยู่นะคะ
ลืมไตร่ตรอง ไม่เฉลียวใจ
นี่ค่ะ นี่เป็นบ้านคุณเราโน่กับคุณตุ๊กนะคะ ถึง
ฝากจดจำไว
ชั้นบนแล้วค่ะ
้ มนุษย์เป็นเพียงสิ่งเล็กเล็ก สิ่งหนึ่ง อย่าคิดว่าตนยิ่งใหญ่ ฝากจดจำไว้
อันนี้เป็นห้องเรียนนะคะ เป็นห้องเรียนของ นักเรียนชั้นม หนึ่งค่ะ นักเรียนถ้าเห็นห้องเรียนของตัวเอง งานเข้าเลยนะคะ ถ้าเปิดเทอมแล้วต้องมาช่วยหลวงพ่อเด่นตะวันห้าสอกันนะคะ เป็นห้องเรียนของนักเรียนชั้นม หนึ่ง แล้วก็เป็นที่พักอยู่ด้านหลังด้วยค่ะ เขตสิกมาศก็ ระดับเดียวกันค่ะ ถึง เหลือแต่หลังคา กุฏิที่ไม่มีชั้นสองค่ะ ก็จะเหลือ <laughs> เหลือแต่หลังคาจริงๆเลยค่ะ กุฏิแค่ยกพื้นเหมือนกระท่อมนะคะ บางหลังก็จมน้ำไปแล้วค่ะ นี่คือห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำหญิง ก็เหลือแต่ยอดแล้วค่ะ
มาจากท้องฟ้า
บ้านของคุณหมู
ไหลลงมาจากที่สูง ลงต่ำ
โอ้ลมลมแรงมากเลยนะคะ อีกสักครู่ก็ต้อง
ซับไป
ต้องกลับกันแล้วค่ะ นี่เป็นเรือ
มีสิ่งใดกันขวาง
เรือตัดเย็บเก่าค่ะ เป็นกุฏินะคะ
หาทางไปสุด
กุฏิ ที่ไม่มีชั้นสองแต่ยกพื้นสูงค่ะ
กำลัง ล้นเอ่อ สุดจะต้านทาน
โอ้เสียงลมสิคะ บิดวิวกันน่าดูเลย
คือความเป็นไปแห่งสาย
แพนี้ได้ใช้ประโยชน์อย่างมากเลยนะคะเก็บข้าวของเครื่องใช้ที่เก็บไม่ทันเก็บขึ้นแพทั้งหมดเลยค่ะ
ความเป็นมาแห่งชีวิตบางครั้งต้องกันเอาไว้
นี่คือประโยชน์ของของแพแพทุ่นแพนี้มี คือทำประดิษฐ์มาเป็นเวลานานแล้วนะคะทำใช้มานานแล้วค่ะ
ต้องปล่อยให้มันไหล
เดี๋ยวเราวนไปดูเรือ เรือรามจักรค่ะพระรามเป็นยังไงบ้างแล้วเนาะจมน้ำขนาดไหนแล้วนะคะ
ถูกขวางก็จะไป สุดแรงนี่แหละสายน้ำอ่อนโยนแต่แล้วกลับโหดร้า
หางเรือรามจักรนะคะเรือรามจักรโอ้โหน่าลุ้นจริงๆนะคะ
ย นัก ขอบคุณที่ให้บท
ดีว่าระดับน้ำค่อนข้างทรงตัวค่ะ ไม่งั้นเราต้องลุ้นเลยค่ะว่า ระดับน้ำอาจจะขึ้นไปข้างบนเรือเลยอะค่ะ นี่นะคะ เรือเรือลอยลำ ก็ หวังว่าระดับน้ำปีนี้น่าจะพอแค่นี้นะคะไม่งั้น
คิ้วสแตนเลส
ถึงคิ้วสแตนเลสที่ทำใหม่แล้วค่ะไม่งั้นก็อาจจะทำให้ น้ำเข้าไปในเรือได้
คือความเป็นไปแห่งสาย
มาแล้ว โอ้ทำไมวันนี้ได้มาขาพายเรือชิวๆล่ะ
โอ้วันนี้ได้พายเรือชิวๆแล้วเนี่ย
เป็นมาแห่งชีวิตบางครั้งต้องกันเอา
โอ้เมียช่างไฟนะคะมีเวลามาพายเรือดูบ้าน
ครั้งต้องปล่อยให้มันไหล
แสดงว่า
ถึงแล้วถึงแล้วเมื่อกี้ผ่าน
เมื่อกี้ไปดูมาแล้ววนไปดู
ไม่เหลือหรอกบ้านแถวนั้นอ่ะ
รอดสายไฟได้เปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ยพายไปเนี่ย
ช่างไฟต้องเห็นใจที่ผ่านมานะคะตั้งแต่ไฟ ตั้งแต่น้ำท่วมค่ะจนถึงตัดไฟฟ้าทั้งหมดก็ ก็เพิ่งเห็นคุณด้านเมฆหรือคุณอมพรนะคะได้มาพายเรือดูดูระดับน้ำที่บ้าน ก็ยังไม่รู้เลยค่ะว่าบ้านตัวเองระดับน้ำถึงไหนเมื่อกี้พวกเราผ่านก็เลยได้บอกว่าก็คงท่วมถึงบ้านแล้ว เป็นอะไรที่ต้องเสียสละนะคะเพื่อส่วนรวมส่วนตนเองนั้นก็อย่างที่เห็นแหละค่ะมาดูตอนที่ทุกอย่างเนี่ยเริ่มเบาบางลงปัญหาของส่วนรวมเบาบางลงบริเวณเฮินฟั่นเสี่ยวค่ะเหลือแต่ด้านบนจริงๆนะคะ
ไม่เฉลียวใจ
เราเห็นหงส์นะคะ
ฝากจดจำไว
คราวนู้นมาหงส์
้
หงส์ยังช็อตอยู่เลยนะคะ มาคราวนี้หงส์จมแล้วค่ะ
มนุษย์เป็นเพียงสิ่งเล็ก
หงส์ที่เฮือนโสเล เราต้องบันทึกหน้าประวัติศาสตร์ไว้นะคะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยระดับน้ำสูงแค่ไหน
คิดว่าตนยิ่ง
นะคะ
ใหญ่
หงส์เหินจริงๆแล้วเธอ นมัสการค่ะ ท่านสมณะฟ้าไทยยังอยู่นะคะ <laughs> ท่านไม่ย้ายไปไหนนะคะ
ฝาก
ไม่มีไฟด้วยนะคะ ท่านก็อยู่กัน
อีกครึ่งเมตรครับ
มนุษย์เป็นเพียงสิ่งเล็กเล็ก สิ่งหนึ่ง อย่าคิดว่าตนยิ่งใหญ่
ป๊าปะ how are you
คิดว่า
เสียงหล่อใช่นะ เสียงหล่ออยู่
เสียงทุ้ม
เสียงหล่ออยู่ เสียงหล่ออยู่ โอ้ขอให้หายเร็วๆนะจ๊ะ ป้าป่ามีผ้าห่มปะ มันหนาว มันเริ่มหนาวแล้ว หอมจังเลย ใครทำอะไร
ผ่านไปแล้วต้มในต้ม
ค่ะ เฮือนหญังกินนะคะ
ต้ม
โอ้ เดี๋ยวขอถ่ายป้ายหน่อย ขอถ่ายป้าย ต้องคิดว่าถ้าเข้าไปข้างในเนี่ย ต้องก้มกันเลยจริงๆนะคะ เพราะว่าระดับน้ำต่ำเตี้ยมากค่ะ
มาจากท้องฟ้า ไหลลงมาจากที่สูง ลงต่ำ
เดี๋ยวต้องถ่ายอาการมุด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 
ซับไป
มุดเงินสวยหมดค่ะ ดิฉันมุดเงินสวยหมดนะคะ ให้ท่านท่านชมโดยชมดีกว่า
มีสิ่งใดกันขวาง
นี่ดิฉันต้องมุดเงินสวยหมดนะคะ
หาทางไป
อ่า มาแล้ว
ลัง ล้นเอ่อ สุดจะต้านทาน
อ่า อีกหนึ่งมุดนะคะ อีกหนึ่งมุด
คือความเป็นไปแห่งสายน้ำ คือความเป็นมาแห่งชีวิตบางครั้งต้องกันเอาไว้
ชั้นล่างคือศูนย์นะคะ
ต้องปล่อยให้มันไหล นี่แหละสายน้ำถูกกันถูกขวาง
ตอนนี้ก็ต้องใช้วิธีมุดนะคะ มุดมา มุด มุด มุดซังไรเดอร์ค่ะ เพราะว่า
นี่แหละ
ระดับน้ำเนี่ย
อ่อนโยนแต่แล้ว
นี่คือซังไรเดอร์นะคะ
น้ำเอ่ย ขอบคุณที่ให้บทเรียนแก่
ระวังหิน สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็ทำให้นึกถึงนะคะ สโลแกนของราชธานีอโศกก็คือบ้านราชเมืองเรือ บ้านไม้เมืองหิน บ้านดินเมืองน้ำ บ้านงามเมืองพุทธ บ้านพิสุทธิ์เมืองอมตะ ตอนนี้นะคะ ชาวราชธานีอโศกทุกคนที่ยังอยู่ภายในชุมชน ก็ถือว่าเราอยู่เมืองน้ำกันแล้วค่ะ การไฟฟ้าก็ไม่จ่ายไฟให้เรา แล้วก็ระบบน้ำต่างๆ พวกเราก็ดูแลกันเอง น้ำไฟพวกเราก็โดนตัด แต่ว่าพวกเราก็สามารถจัดสรรกันได้อย่างลงตัวค่ะ ก็ต้องน่าติดตามนะคะว่าชาวราชธานีอโศกตอนนี้อยู่เมืองน้ำ จะมีวิถีชีวิตอยู่กันอย่างไร พึ่งตนเองอย่างไรให้อยู่รอด
คือความเป็นไปแห่งสายน้ำ
ก็เป็นสิ่งที่น่าติดตามนะคะว่า ระบบสาธารณโภคีที่พ่อครูสมณะโพธิรักษ์สอน
คือความเป็นมาแห่งช
พวกเรา ยามมีภัยอย่างนี้อยู่กันอย่างไรแล้วอยู่รอดปลอดภัยกันได้อย่างไรค่ะ
ีวิต บางครั้งต้องกันเอาไว้ บางครั้งต้องปล่อยให้มันไหล นี่แหละสายน้ำถูกกันถูกขวางก็จะไป สุดแรงนี่แหละสายน้ำอ่อนโยนแต่แล้วกลับโหดร้ายน้ำเอ่ย ขอบคุณที่ให้บทเรียนแก่คน